สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่ติดตามช่องรันมาคุยกับอาจารย์รันนะคะ คลิปนี้เราจะมาคุย กันในเรื่องของดวงของชาวลัคนานะคะ ราศีธนูในเดือนมกราคม 2569 นะคะ ต้องบอกก่อนว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย ดาวตัวตนของคุณเองไปแตะในเรือนของ เพื่อนร่วมงานคู่ครองนะคะ สิ่งที่อยากจะเตือนในช่วงปีใหม่ก็ให้ระวังนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องปัญหาปากเสียง นะคะ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรอย่างเงี้ยในเรื่องของคำพูด นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครอง คนใกล้ชิด คนรัก นะคะ อาจจะต้องระวังสักนิดหนึ่งนะ ดาวของความสำเร็จตอนนี้ชาวลัคนาราศีธนูต้องฮึดหน่อยเนาะ เพราะว่า เห็นทุกอย่างเนี่ยมันไปรวมกระจุกอยู่ที่ตัวเองทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ งานนะคะ เรื่องของเงิน เรื่องของ ความรักนะคะ เรื่องของ ผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้แล้วกันสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ช่วงนี้ต้องเข้มแข็งเยอะๆนิดนึงนะ ปีใหม่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นประมาณช่วงกลางปี กลางเดือนขอโทษไม่ใช่กลางปีเยอะไปนะคะ กลางเดือนนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ช่วงปีใหม่นี้อาจจะต้อง save เนื้อ save ตัวนิดนึงเนาะ อาจจะต้องแบบอยู่กับที่นะคะ หรือถ้ามีการเดินทางก็ขับรถขับราใจเย็นๆนิดนึงนะคะ ปัญหาปากเสียงอะไรต่างๆก็คำพูดคำจาก็ระวังสักนิดนึงแล้วกันนะคะสำหรับคน ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ ทีนี้ในเรื่องของการเงินค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูเนี่ย เห็นมีการพูดคุยนะคะ เจรจาในเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงิน หรือหนี้สินนั่นเองนะคะ ก็อาจจะต้องมีการพูดคุยเจรจาเยอะนิดนึงสักประมาณช่วงกลางเดือนไปแล้วหลังวันที่ 15 นะคะ น่าจะมีการพูดคุยเจรจาตกลง อาจารย์แนะนำให้คุยนะคะ ในช่วงหลังวันที่ 15 ไปแล้ว ช่วงนี้ก็ อาจจะต้องเก็บตัวสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าตามดวงนะ ทีนี้มาถึงเรื่องงานกันบ้างค่ะ ดาวการงานอย่างที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้เนาะ ดาวการงานมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย อาจจะเปลี่ยนเพื่อนร่วมงาน อาจจะเปลี่ยนสายงาน อาจจะเปลี่ยนงานอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ปรับตัวด้วยละกัน สำหรับชาวลัคนาราศีธนู ถ้าเกิดเปิดปีใหม่มานะคะ ก็ถ้าท่านใดที่ไปทำงานใหม่ก็ให้ระวังเนื้อระวังตัวหรือระวังคำพูดสักนิดนึงก็จะส่งผลดีกับดวงนะคะ มาถึงช่วงกลางเดือนกันบ้างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ในช่วงกลางเดือนเนี่ยโอเคละถือว่าเริ่มคลี่คลายสักนิดหนึ่งเนาะ ดาวตัวตนของคุณเองนะคะก็ยังอยู่ในเรือนของเพื่อนร่วมงานนั่นแหละนะคะแต่ทีนี้เนี่ย พอมันเหมือนหลังปีใหม่พอเปิดมาเนาะมันถ้าเกิดใครที่เริ่มงานใหม่เริ่มต้นงานใหม่เนี่ยก็อาจจะต้องมีการปรับตัวสักนิดหนึ่งนะคะในเรื่องของ การเข้าสังคมการคบเพื่อนการเขาเรียกว่าอะไรอะการมีสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ที่เรา ทำงานด้วยนะคะแบบนั้นอาจจะมีความเครียดบ้างนะถ้าเกิดเราเข้าไปใหม่ๆนะคะต้องปรับตัวสักนิดหนึ่งนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะก็อาจจะมีการพูดคุยเจรจาตกลงนะคะ มันมีความเครียดอยู่แล้วนะอันนี้แจ้งก่อนนะเพราะว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยอาจจะต้องมีความเครียดเรื่องของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของหนี้สินต่างๆนะคะแต่ทุกอย่างเดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ไม่ต้องกังวลเนาะ คือ คนเป็นหนี้มันเครียดทุกคนแหละนะคะแต่ว่า เราเครียดแค่พอประมาณเนาะเครียดให้พอได้รู้สึกว่าโอ๊ยฉันมีหนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเดี๋ยวก็ทุกอย่างมันจะคลี่คลายแล้วมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะอาจารย์เชื่ออย่างนั้นแล้วก็ในดวงก็เป็นอย่างนั้นด้วยเพราะฉะนั้น ค่อยๆคิดทีละสเต็ปอันไหนทวงก่อนแก้ก่อนอันไหนที่ต้องจ่ายก่อนก็จ่ายก่อนนะคะเรียงตามลำดับไปเนาะอย่าดึงทุกอย่างมาคิดรวมกันนะคะมันแก้ปัญหาไม่ได้ต้องค่อยๆคิดนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ส่วนในเรื่องของงานนะคะในเรื่องของงานเนี่ย ก็งานก็สร้างรายได้นะจริงๆแล้วนะคะงานก็สร้างรายได้อยู่แล้วแหละนะคะแต่ว่าทีเนี้ยมันจะเหมือนเห็นเงินมากขึ้นเนาะจากที่ ก่อนหน้านี้รู้สึกแบบโอ๊ยฉันจะเอาตรงไหนมาจ่ายก็อาจจะเริ่มมีการพัฒนาที่ดีในเรื่องของการเงินในเรื่องของงานเนาะที่แบบ จะช่วยส่งเสริมให้เรามีรายได้ที่ดีขึ้นนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนู ส่วนในเรื่องภาพรวมต่างๆนะคะในเดือนมกราคมเนี่ยก็อยากจะฝากไว้สักนิดนึงแล้วกันนะคะว่าในเรื่องของปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นกับคุณในขณะนี้เนี่ย มันไม่ใช่ทางตันมันมีทางออกนะคะ ก็หวังและเป็นกำลังใจให้กับชาวลัคนาราศีธนูนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามฝากกดติดตามทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ